สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับนายเจมส์เจ้าเก่าในรายการ SKC Review Gaming นั่นเองครับ กับเกม Don't Starve ครับใน part ที่ เจ็ด กันนั่นเองครับ หวังว่า part นี้ผมคงไม่ลืมเปิดไมค์นะครับ เพราะว่าเออจริงๆมันคลิปมันก็ออกมาตั้งนานแล้วครับ แต่ผม cast ไปแล้วผมลืมลืมเปิดไมค์ครับ <laughs> กับเกม Survival นั่นเองนะครับอ่าในครั้งที่ใน part ที่แล้วครับ ผมก็ <laughs> อย่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ ตอนกลางคืนครับ ผมโดนโดนวัวคุณคุณพี่วัวไล่ไล่ขวิดจน <laughs> ตูดตูดขาดเลยครับ ผมวิ่งไม่ทันครับ ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแย่มากครับ <laughs> คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเลยนะว่านี่มันคืออะไรครับ อ่าที่ผมผมไปศึกษาจากข้อมูลจากคุณคุณผู้ชมนั่นเองครับ ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านก็ส่งมาให้ผมครับว่าเออต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้จนผมบรรลุในเกมนี้นะครับ ว่าเกมนี้มันต้องเล่นยังไงครับ อ่า อันดับแรกเลยครับ คือฟาร์มพวกเนี้ยครับ อ่า ฟาร์มเบอร์รี่นะครับทำทำไงวะให้มันปลูกแล้วมันขึ้นครับ ปกติผมปลูกไม่ขึ้นเลยครับ อ่า มีน้องคนหนึ่งครับ บอกผมมาว่าให้ให้นำนำขี้วัว ไอ้ ไอ้ไก่ตอกมันเดี๋ยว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  ไอ้นกกูไล่ไม่เคยทันเลยครับต้องไล่ไปติดทะเลครับไง ก็คืออย่างที่ผมบอกครับไอ้ไอ้ปกติไอ้ต้นเนี่ยไอ้ berry bud เนี่ยมันมันไม่มันไม่ขึ้นมานะครับ มันต้องเอา มันต้องเอาอึอึอึวัวครับหรืออึหมูก็ได้ครับ อ่า มามาให้มันครับ อ่า เราเราจะเอา <laughs> เราจะเอาให้หมูมันอึก็ได้นะครับ โดยการที่เราเราต้องนำนำดอกไม้ครับ อ่า นำนำดอกไม้ที่แบบอยู่ <laughs> อยู่ตามแมปอะครับ มาให้มาให้มันกินครับ อ่า แล้วหมูหมูมันจะอึได้ทันทีครับ อ่า แล้วผมก็สร้างเนี่ยครับ สร้างรังผึ้งมาเลยครับ รังผึ้งนี่มันดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับ กินทีเดียวนี่เพิ่มเลือดยี่สิบหน่วยนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นเนื้อสัตว์นี่เพิ่มแค่แปดหน่วยหรือเก้าหน่วยครับ อ่า เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ อ่า ดูครับนี่ครับ <laughs> ผมก็ทำตามทริคที่น้องก็บอกครับ อ่า หรืออาจจะเป็นพี่ผมก็ได้ ผมก็ไม่ขอขอพูดนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมแล้วกันนะครับ อ่า ว่าให้ให้มาตั้งบ้านใกล้ๆกับฟาร์มหมูนั่นเองครับ หรือบ้านหมูครับ เพื่อจะที่แบบตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับ มันจะได้แบบปกป้อง <laughs> ไม่ให้เราแบบโดนโดนยำจาก เอ่อ จากจากจากสัตว์ประหลาดครับ สัตว์ประหลาดยามค่ำคืนครับ อ่า เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็สร้างสร้างสวิงมานะ มาจับผีเสื้อเลย เฮ้ย อย่า <laughs> ผีเสื้อนี่มันดีไงครับ ผีเสื้อนี้ อ่า สามารถนำมาวางเป็นต้นไม้ได้ครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเรานำถ้าเรานำต้นไม้ที่เราเก็บมาวางเนี่ยมันจะวางไม่ได้นะครับ อ่า เนี่ยนี่ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งครับ ที่ที่คุณผู้ชมทางบ้านเขาส่งมาบอกผมนะครับ มา นี่เจออีกตัวแล้วเนี่ย <laughs> เสร็จกูมึง <laughs> ปลูกก่อน ยูยูสัตว์คนรักโลกครับ ส่วนผมก็เป็นคนรักโลก โลกนี้มันช่างสุขสบายครับ อ่า วันนี้เรามีเป้าหมาย นี่ครับ เป้าหมายวันนี้เราทำอะไรครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมต้องมาสาธยายเรื่องแผนที่ก่อนครับ อ่า ผมก็ตื่นงงงงแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ ว่าทำไมแผนที่มันเปลี่ยนมาจากเดิมมา อ่า เพราะว่า ตั้งแต่ part หนึ่งถึง part ที่หกนั่นเองครับ ผม ผม cast ในเวอร์ชั่นของเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรกของ Don't Starve ที่มานั่นเอง ซึ่งมันจะ generate แผนที่อ่ะ ซึ่งคือมันมันสร้างแผนที่แบบมันต่อกันครับ ไม่ใช่แยกเป็นเกาะอย่างงี้ครับ ผมไปหาข้อมูลมานะครับ อ่า ซึ่งเวอร์ชันวันที่ สิบเก้า ธันวาเนี่ย หรือ สิบเอ็ด ธันวาผมก็ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะมันจะแยกเป็นเกาะอย่างงี้ครับ แยกแยกไปไกลกันเลยครับ โอ้ผมว่ามัน มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมนั่นเองครับ ซึ่งว่า เอ้ย มันมันไม่น่านะครับ คุณผู้ชมคิดอย่างผมเนี่ยครับ <laughs> มันไม่น่าจะแยกครับ อ่า วันนี้เรามีเป้าหมายครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับอ่า ทำอะไรเดี๋ยว จะทำอะไรครับ อ่า เนี่ยผมผมจะสอนวิธีการการสร้างรังผึ้งนั่นเองครับ ซึ่งผมกว่ากว่าจะได้กว่าจะได้มา อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยววิธีการสร้างรังผึ้งนี่เองครับ ก่อนอื่นครับ เราก็ต้องเราก็ต้องมีไอ้นี่ครับ มีสวิงครับ <laughs> มีไอ้เนี่ยครับ bug nest เนี่ยครับ สร้างสร้างจากตรงนี้ครับ อุปกรณ์ survival ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ชื่อ bug nest พอดี โอ้โห ผมก็เล่นมาไกลเลยเนี่ยบรรลุ ใกล้จะบรรลุเลยครับไง เกมนี้นะครับผม ผมจะ cast ทั้งหมด สิบ part นั่นเองเพื่อไม่ให้คุณผู้ชมดูยาวกันจนเบื่อไปอะไรประมาณนั้นครับนะสิบ part ผมคงจะจอดนะครับ อ่า แล้วอาจจะมีแบบซื้อถ้าคุณผู้ชมอยากดูมากก็อาจจะเป็น part ที่ สิบเอ็ด มาให้ดูครับ เพราะว่า อ่า ผมกลัวคุณผู้ชมเบื่อครับผมเล่นอยู่เกมเดียวอะไรประมาณนี้ทำไมพี่ไม่เปลี่ยนเกมอะไรประมาณนั้นครับ อ่า ผมก็ อ่า โอเคครับ อืม กลัวคุณผู้ชมเบื่อครับ อ่า สำหรับตอนนี้นะผมก็มีการ ผม ผมสนใจในเรื่องเกมแบบเกมหลอนๆครับ อ่า คุณผู้ชมทางบ้านก็ <laughs> หากใครมีเกมหลอนๆที่แบบเล่นแล้วมันสยิวกิ้วหรือมัน มันทำให้ผมขนลุกซู่ซ่าหรืออยากจะเตะ เตะคอมผมตกเก้าอี้ไปเลยครับ อ่า ถ้าใครมีนะก็เอามาแบ่งกันได้นะครับ อ่า ผมยินดีรับไว้ครับ อ่า พิมพ์ชื่อไว้ใต้คลิปเลยก็ได้ครับ น่าจะเป็นคุณ เอ่อ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ อืม นะครับ ผมก็เก็บ <laughs> ขุดต้นเบอร์รี่กันนะ ขุดต้นเบอร์รี่ <laughs> ทำวีต้าฝุ่นสกัด <laughs> เนี่ยครับ ผมก็ต้องขุดขุดหญ้าครับ อ่า เพื่ออะไรครับ ผม เพราะ เพราะว่าแคมป์ผมไม่มี ไม่มีหญ้าใช่ไหมครับ อ่า ผมก็ต้องขุดขุดไปปลูกก่อนครับ อ่า โอเคไหมครับ เฮ้ย ผีเสื้อ อ่า แดกแดกผีเสื้อได้ป่ะ ไม่ได้ อะไรวะ จะมืดละ โน่ เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ได้มาทำเราเราจะมาสาธิตทำรังผึ้งไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยครับเดี๋ยวครับ เราเราจะมาต้องต้องทำครับอ่าไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะครับ อ่าสำหรับเกมนี้ครับก็ก็มีคนบอกผมมาครับที่พี่กด Q กับกดกด E ครับสามารถเลื่อนฉากได้ครับโอ้ยขอบคุณมากครับ ผมอ่าเล่นมาตั้งนาน ไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโนอีเนเลย เล่นแม่งอยู่ฉากเดียวเลยอ่าผมเพิ่งรู้ครับ ก็ก็ดีครับใช้ได้เลยครับ อืม เดี๋ยวกัน เนื้อมันมีอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เก็บเนื้อไปให้หมูเลยว่ะครับเก็บเนื้อไปให้คุณหมูครับให้คุณหมูกินครับจะได้ จะได้พวกหมูพวกนี้มันเห็นเห็นแต่ตะกะครับชีวิตมันไม่มีอะไรแล้ว เราต้องล่อมันมาติดกับครับให้มันมาเป็นลูกน้องเรานั่นเองครับ ให้มันไปตายแทนเรา ไง เฮ้ยยังเหลืออีกอัน เย่ ทำอาหารกัน วินสันแม่งหิวง่ายชิบหายเลยครับ เออ เสียงอะไรวะ ค่ำคืนนี่มันช่างน่ากลัวจริงครับคุณผู้ชมว่ากันไหมครับ อ่าสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็ ผมว่าคงไม่พ้นกันคลิปวิดีโอก็สอนทำ Sony Vegas แน่เลยครับตามสัญญาว่าผมจะทำแบบ จะทำวิธีการทำ intro แบบใหม่นั่นเองครับซึ่งผมจะแจกเป็นแบบแจกเป็นเอฟเฟกต์ไว้ด้วยครับว่าเอาให้คุณผู้ชมเอาไปใส่กันเองนะครับหรืออาจจะก๊อปก๊อปปี้ผมไปเลยก็ได้ครับไม่ได้ว่ากันครับอ่าแต่ขอให้แบบเออให้เครดิตผมบ้างนะครับไม่ก็ไม่ให้ก็ได้ครับแต่ว่าหากมีคนอื่นมาถามท่านว่าเอ้ยคุณทำยังไงเนี่ยอ่าอย่าลืมสอนเข้าไปด้วยนะครับว่าเราเรียนรู้มายังไงครับไม่ใช่ ไม่ใช่เก็บเก็บความรู้ไว้คนเดียวครับ ไม่ทำอะไรมันจะเช้าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้เราเล่นอีกวะ อาชิมี่เอนจิน เอ้ยเดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวผมจะมาลองสร้างไอ้นี่ครับ crock pot ครับว่าเอาเอาไปทำอะไรวะ เขาบอกว่าเอาเอามาทำแบบยังไงอะ พวกส่วนผสมแบบขั้นเทพครับซึ่งเอาอาหารหลายๆอย่างมา mix กันหนึ่ง mix mixing ครับแปลว่าผสมนั่นเองครับ เดี๋ยวผมต้องลองครับว่าเอ้ยมันทำได้จริงเหรอวะ แล้วทำยังไงไม่ใช่ผสมมาแดกแดกไม่ได้นี่ตายพอดีครับ เดี๋ยวนะ ขวานอยู่ไหนวะ โอ้ทำมาเยอะชิบหาย เดี๋ยวนะ ง่า ขุดให้หมดอืม อุ้ย แผนที่แบบทำแบบนี้ผมว่ามันมันไกลไปครับคุณผู้ชมคิดกับผมเนี่ยครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่แบบเล่นเล่นไปด้วยอะไรประมาณนี้คงจะตังหงิดตะเคืองใจน่าดูว่าเอ้ยมัน โหเราต้องเดินสามกิโลเพื่อมา เอาแบบไงอะเดินไปข้ามเกาะเงี้ยโอ้โหมันไม่เฟี้ยวเลยครับ มันไม่เฟี้ยวเลยครับ เข้าใจปะ เข้าใจปะ ถ้าเป็นพี่เอกเขาคงจะยืนขึ้นเลยครับทำให้ยืนขึ้นเลยนะประมาณนี้ครับ ผมชอบมากครับคำประโยคตบกูยืนขึ้นเลย ผมแม่งอย่างจี้อ่ะ แล้วนี่มันเป็นอะไรวะ เฮ้ยไม่มีหมวกอ่ะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ตามมา อืม รังผึ้งอยู่ไหนวะ แล้วทำไมผึ้งมันผึ้งมันไม่ออกมาวะ สั่งหมูไปกระทืบมัน เก็บผึ้งให้หมดอืม โอ้ โหน่าสงสารผึ้ง เอาไอ้นั้นหมด เดี๋ยวนะเราต้องกลับไปบ้านก่อนเออไหนๆก็ได้นะครับ อืม เฮ้ย <laughs> ตอนนี้เราเราก็กลับกลับมาแล้วครับกลับมาถึงแล้วครับว่า โอ้โหกว่าจะวิ่งมาตั้งแต่เกาะนู้นตรงนี้ครับโอ้โหวิ่งกลับมาตรงนี้ครับโอ้โหมันช่างยากเย็นเหลือเกินครับอ่า อ่าตอนนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับสาธิต สอนสอนวิธีครับการปลูกต้นเบอร์รี่ที่ถูกต้องนั่นเองครับปลูกไงครับนี่ครับมาปลูกไปครับเราจะปลูกตรงไหนก็ได้ครับที่ท่านชอบนั่นเองครับ งา ปลูกไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าคุณก็เอา เอาขี้ที่คุณเก็บไว้ครับเอาออกมาแล้วคุณก็เอาขี้ไปให้มันแดก ต้นไม้มันแดกขี้มันอุดมสมบูรณ์ครับอ่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวในโลกนี่ครับนะหรืออาจจะมีหลายๆชนิดครับที่ชอบแดกขี้นั่นเองครับ คุณผู้ชมชอบกินขี้ตัวเองไหมครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมะเขือ เฮ้ยเยี่ยม เอกแผ่น เอกแผ่นนี่มัน อะไรวะแปลว่ามะเขือผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ซูมดูหน้าหมู ยังหลับสบายกัน หน้าเป็นโคตรชิว เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้ส่วนเราเนี่ย เรานี่ก็แบบหนวดเคราอะไรที่ตกเลย ไง มีคนก็บอกว่าหนวดเคราเนี่ยเก็บไปมันดีมากครับว่าเก็บไว้แล้วมันทำให้แบบไงมันสร้างสร้างเขาเรียกว่ากายหยาบนั่นเองครับกายหยาบคืออะไรก็คือร่างร่างปลอมนะเดี๋ยวเราจะลองสร้างกันครับในวันที่สิบเจ็ดเองไง แต่ตอนนี้ต้องกินก่อนครับกินกินแล้วก็รอรอตอนเช้าครับอืม ยังไม่เจอเกาะหินเลยนะที่มันไม่มีแบบดงดงหินที่มันเยอะๆวะ เราจะไปท่องท่องบ้านสัตว์ประหลาดครับ <laughs> ลุงลุงเช้านี่ต้องได้ครับก่อนอื่นครับผมขอมาปลูกไอ้นี่กัน โยน เดี๋ยวเดี๋ยวไม้ไม้อ่า สร้างด้วย ฟินนี่ก็หายากยาก โอ้โหอีกครั้งที่แล้วที่ผมเล่นนี่โหมันหากันแบบ แทบจะแบบไม่ขาดตลาดเลยครับแบบยังไงก็เจอ ผัดตัดมากก็ลุงต้นไม้โผล่มาทำไงวะเนี่ย แย่ตายห่าพอดี <laughs> ตกกระบาลแยกเลยครับโอ้โหลุงแม่ง ไม่สปอร์ตเลย ผมแค่ตัดไม้นิดเดียว เดี๋ยวนะ ไม่น่ากลัว อืม เดี๋ยวนะ อ่า ปลูกด้วย เอาเลยรักป่าไว้ครับไม่ใช่ตัดอย่างเดียวไง เสียงน่ากลัว เฮ้ยตอนนี้เรามีหมวก นี่ครับทำหมวกนี้ขึ้นมาครับ straw hat นี่ครับเหมือนที่ <laughs> เหมือนที่หมูมันใส่นี่เองอ่าแล้วก็ทำอะไรต่อวะ miner อ่าออกมาก่อนเอาออกมาก่อนอ่า โอเค <laughs> เยี่ยมได้หมวกติดไฟแล้วเยี่ยมนะวิ่งวน <laughs> ดีใจดีใจ ปลูกปลูกปลากัน ปลูกต้นหญ้าอุ้ย ผมเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ชินครับไอ้ไอ้เรื่องแบบเวลาแบบต้นไม้มันโตขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสะดุ้งเงือกตลอด แล้วก็วิธีทำให้หมูอึใช่ไหมครับเนี่ยครับให้หมูกินครับ <laughs> ให้หมูมันกินดอกไม้ครับ มันก็จะขี้ออกมาอย่างที่คุณเห็นครับ <laughs> อย่างจี้เลย หมูมันกินดอกไม้เลย ยังขี้ <laughs> เออเขาท่าเลย เราก็เก็บขี้มันไปครับไง เก็บขี้มานะกดกดใส่ครับกดใส่ ทุ่งทุ่งทุ่งข้าวสาลี พรุ่งนี้มันก็จะงอกเงยมา ทำให้เราได้กินโกโก้ครันช์นั่นเอง ขี้ไม่พอ เอาไปแดกอีกไหม กิฟอ่ะ <laughs> กินแล้วก็ขี้มาเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวสร้างนั้นด้วยโหเกือบลืม เนี่ยครับสร้าง เราต้องใช้นี่นะครับ honeycomb ครับ honeycomb หาจากไหนวะอ่าก็ต้องผู้ชมก็ต้องหาจากเอ่ออะไรวะผมก็ลืมนะครับ หาจากรังผึ้งใช่ครับเราต้องไปกระทืบรังผึ้งอย่างที่ผมไปกระทืบโชว์คุณผู้ชมนี่ครับแล้วก็มาตรงนี้ครับ ฮัน bee box หรือที่มีส่วนผสมทั้งหมดสามอย่างนะครับผึ้งสี่ตัว honeycomb หนึ่งอันนะครับแล้วก็ไม้สามอัน อ่าก็จะได้แล้วครับตอนนี้ครับผีเสื้อที่เราจับมาก็จะเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยครับแล้วก็วางไว้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตุนเสบียงกัน เบอร์รี่เผาไฟ โอเคครับ เก็บไป อ่า แล้วลูกจ๊อกเราไปไหนวะ ลูกจ๊อกแม่งหนีไปเฉยเลยโอ้โหเซ็ง อืม โอ้เดี๋ยว ต้องวิ่งไปไหนกันเนี่ย มาตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะไปล่าแมงมุมหรือวะ อืม ก็ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปล่าแมงมุมกันนะอ่าแล้วผมก็ตัดไปตรงนี้ เมื่อกี้เดินไปเดินมาผมก็ได้ยินเสียงที่มันคุ้นเคยแล้วครับ มันใช่เลยครับเสียงนี้ครับ ต้องต้องรีบสร้างเกาะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวเจ๊ง ไง เปลี่ยนอาวุธได้พร้อมครับนี่ครับไอ้นี่ครับ spike อะไรเนี่ยครับ tentacle spike ครับหนามมือของไอ้หนวดยาวๆที่มันเป็นปีศาจนะครับ มันตีตีได้แรงมากครับแรงกว่าไอ้ เอ่อแรงกว่าไป spear หรือหอกประมาณ สามสี่ เท่าได้เลยครับ อ่า damage นี่คนละเรื่องเลย <laughs> สำหรับตอนนี้ผมนี่รอรอหมู <laughs> รอรอไอตัวนั้นมันออกมากัน แม่งน่ากลัวว่ะ มันจะพุ่งมาตอนไหนกันมัน <laughs> ของแบบนี้แม่งยิงโผล่มาเรื่อยอะไรก็ได้ เสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะ ผมได้ยินมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ แล้วแม่งตัวตลอด มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม เอ้ยยัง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  โอเคครับ เฮ้ยยัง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  อืม เสียงอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นเยอะอย่างงี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวนะกินน้ำผึ้งก่อน อ่ะ ตัวอะไรอุ้ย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 ปีศาจเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งวินวอล์กมาด้วย โอ้โหเขาว่าตัวอะไร อุ้ยมีแค่นี้ใช่ไหมมีแค่นี้แค่นี้ใช่ไหม อุ้ย มองไม่เห็นเลย มา มาจับจังหวะมันได้ครับ จับมึงได้แล้วจับมึงได้แล้ว เฮ้ย หรือว่าไม่ตายวะ เป็นไปได้เนี่ยไม่ตาย เฮ้ยตายเฮ้ยเยี่ยม โอ้โหแม่งอย่างน่ากลัวมาไงวะ โอ้โหมีสัตว์ประหลาดใหม่เลยครับ ตายเหอะซาร่า คุณมาแบบนี้ <laughs> มาแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยวัว อลีเก่า เจออะไรตอนนี้แม่งกลัวหมด งงงงฆ่าแม่งตัวดิมั้ย <laughs> ฆ่าแม่งอีกตัวดิวะ เฮ้ยมีเนื้อด้วย ไง กินก่อน อู้ โอเคครับ โดน โดนอัดซะเต็มเหนียว แม่งเอ้ย ตอนนี้ต้องไปหาหินไงครับโอ้โหจะหาหินยังไงดีวะเนี่ย มีอยู่ตรงนี้สองสองหน่อ ได้ได้ได้ เอ๊ะแต่เป้าหมายเราจะมาทำอะไรกันวะ <laughs> ลืม โห โอเคครับเดี๋ยวเราเราไปสำรวจตรงนี้ครับไปสำรวจหลุมศพครับ ผมผมผมสงสัยมากครับว่าหลุมศพเนี่ยมันมันทำลายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองกันครับ เดี๋ยวนะ เอาเนื้อย่างกัน ทำเนื้อย่างเกาหลี <laughs> เนื้อนี่สีม่วงอลามเลย นี่นี่ก็ยังหมดอีกโห ให้ตายซาร่า ถ้าเราเดินไปตอนนี้ เออ เฮ้ยโอ้โหแม่งอย่างสว่างเลยอะ เออดีเว้ย อย่าไปกดผิดเขาแม่งแม่งมากันหมดลังเลยทำไง อืม pick up อย่าไปกด attack มันจะเป็นแบบ part ที่แล้วแน่ๆโดนตบจนหัวแบะ <laughs> อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยโอ้โหแม่ง วงไล่ขวิด อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันเดินกัน แม่งเดินกันลืมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เอา เดี๋ยวเดินไปสับขาหลอกกัน ดูดิว่ามีอะไรบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลยครับแค่รังแมงมุมโง่ๆอันหนึ่ง เฉยๆครับ อุ้ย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  มันไม่ตีเราอะ หรือว่ามันเป็นมิตรกับเราวะ เป็นไม่ได้ครับโอ้โหแมงมุมนี่มัน เป็นสัตว์เป็นมิตรครับ แมงมุมไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์มีพิษนะครับต้องจำใหม่นะแมงมุมเป็นสัตว์เป็นมิตรครับ <laughs> ใช่เปล่าวะ อยู่ดียกพวกมาขโยงมากระทืบเราทำไงดีวะเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน ใน part นี้เราอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ยิ่งไม่มีเวลาบอกอยู่ ผมสงสัยเรื่องโลงศพนะครับโลงศพนี่มันมีไว้ทำอะไรวะถ้าถ้าเราไปเอาขวานไอเอาค้อนไปทุบมันจะทุบได้เปล่าวะ เนี่ยเราจะลองดูอย่างเงี้ยครับ ไง อ๋อไม่ใช่แล้ววะ ไอเสียงนกนี่เกลียดมันชิบหายเลย มันตีไงกันไม่ทันครับเนี่ยโอ้โหมันแบบมันไม่วิ่งเข้าทะเลแล้วอะ เนี่ยมัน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 ไม่วิ่งไปติดแล้วครับโอ้โหนกมันฉลาดมาก ให้ตาย สนใจก็ได้ ผมว่าหน้าตามัน หน้าตามันกวนตีน มันกวนตีนได้โล่มากครับหน้าตามัน ยังอย่างจี้เลย เดี๋ยวเราลองลองไปทำนี้ดูครับใช่เลยนะอันนี้สองอันใช่ปะ อ่ะ นะ เก็บแทนไอ้นี่ดีกว่าอ่าเบอร์รี่ เบอร์รี่วีต้าพุนสกัด อ่าเดี๋ยวเราลองมาทุบโลงศพดู ไม่ได้วะ ทำไมมัน ทำไมมันหมอกอะไรมันเยอะอย่างงี้วะเนี่ย สรุปลงไอ้คอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับโหไม่ได้เรื่องเลย เอามาใหม่วะ เออมัน มันรื้อโลงศพไม่รื้อก็ไม่ได้โอ้โหอะไรวะ โอ้ไม่ได้เรื่องเลย สรุปสรุปไม่มีอะไรได้เรื่องไม่มีอะไรโดนใจเลยครับอ่าเดี๋ยวเราเราไปหาไอ้นี่กันดีกว่า Tentacle Spike ครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหาว่ามันหายังไงครับ แต่ก่อนอื่นครับเราต้องหา flint กัน flint นึงไม่มีเลย flint ไอหินหินเนี่ยครับ มันยิ่งต้องใช้ในการสร้างไอ้ spear เอ้ยพอนี่ว่า เฮ้ยพอพอใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมขอตัวไปอ่าหาแป๊บหนึ่ง เดินทางมาไกลแสนไกล ในที่สุดเราก็ถึงครับโอ้โหไม่กว่าจะถึง ไม่เดินทางข้ามโลกมาเลย นี่ครับเราจะมาเราจะมาล่าล่ากระต่ายครับไม่ใช่ครับ เราจะมาล่าล่าลุงหนวด ก่อนอื่นครับเราก็ต้องดูดูตรงดินนะครับดินอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะโผล่ขึ้นมามาฟาดฟาดหน้าเราครับ เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟาดสองทีเกือบน็อก อุ้ย อันตรายครับโอ้ยตัวเนี้ย เนี่ย อืม อุ้ย อุ้ย <laughs> ได้ลุ้น ฟาดทีได้ลุ้น อือ นี่ครับ พอฆ่ามันได้ครับ มันจะจะ drop ของเทพมา Tentacle Spike เนี่ยครับเราก็เอาไอ้ spear นี้ทิ้งไปไกลเลยครับ ของของห่วย <laughs> ในเมื่อในเมื่อของที่เราได้มันดีกว่านะครับ เราก็ต้องเอาของให้มันดีกว่าใช้ถูกไหมอุ้ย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  อุ้ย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  เกือบเกือบเสร็จมากองดองแม่งเนี่ย อืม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  บ่อน้ำบ่อน้ำไม่ตกปลาเพียบเลยอืม เดี๋ยวเรามาสร้างกายหยาบกัน ใช่แล้วปะ meat effigy โอ้ให้ตายเหอะ meat สี่อัน กูจะไปหาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหครับอ่าใน part หน้าผมจะมาสร้างกายหยาบกันนั่นเองนะครับอ่าสำหรับ part นี้นะครับผม Don't Starve part ที่เจ็ดนะครับก็ขอจบการ cast เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ part หน้าครับภายในวันพฤหัสที่เออที่สามหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้วันรู้คืนกันแล้วเว้ยอ่าอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับอ่า see you ครับโย่